สวัสดีครับ อยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ คันนี้รับเข้ามาเป็น Nmax All New นะครับ ก็มีอาการสตาร์ทไม่ติดนะครับ ถ้าสันนิษฐานนะครับ เบื้องต้นก็คือหัวเทียนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลองสตาร์ทให้ดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ อ่าเราจะสันนิษฐานอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราต้องทำการรื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อนะครับ เบื้องต้นคันนี้ก็ ลองรื้อเบื้องต้นดูนะครับ หัวเทียนไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็เป็นระบบปั๊มติ๊กนะครับ ถ้าเราไม่รื้อ ถ้าเราไม่รื้อดูนะครับ เราจะไม่สามารถเดาได้ว่าเป็นหัวเทียนจริงหรือเปล่านะครับ แต่เบื้องต้นคันนี้ครับเช็คแล้วนะครับ ไม่ใช่หัวเทียนนะครับ เป็นระบบปั๊มติ๊กในถังน้ำมันนะครับ ลองบิดกุญแจแล้วลองเปิดแล้ว น้ำมันไม่จ่ายจากปั๊มติ๊กนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการซ่อมแล้วก็เช็คอาการอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกทีนะครับ ก็ฝากคลิปด้วยนะครับ ก็ใครสนใจจะซ่อมสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ อ่าสวัสดีครับ อยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ทำการรื้อหัวเทียนดูนะครับ หัวเทียนยังใช้ได้ปกตินะครับ ก็ไปดูที่ระบบน้ำมันนะครับ ก็เป็นมอเตอร์ปั๊มติ๊กเสียนะครับขั้วปั๊มติ๊กไม่ได้เป็นไรนะครับ ตอนนี้ก็ทำการแก้เรียบร้อยนะครับ ประกอบรถเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ชาร์จแบตอยู่นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ว่าทีเดียวติดไหมนะครับ อ่าติดปกตินะครับ อ่าติดปกตินะครับ อย่างใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีโค้ดโชว์นะครับ ก็ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ